สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วนะจ้าทุกคน มื้อนี้พามากินอีกแล้วนะจ้าทุกคน ก่อนจะกินก็ขอขอบคุณก่อนเนาะ ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวด้วยจ้าทุกคน มาจ้าทุกคน มื้อนี้พามากินข้าวปุ้นจ้ะ ข้าวปุ้น
มาพี่น้อง
ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกหนูเนาะ
กับตำมะฮุ่ง
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นบีบสด
เออข้าวปุ้นบีบสด
อืม
กินกับน้ำน้ำปลาแดกน้ำกะปิเนาะ
อืม
พ่อบ้านเพิ่นซื้อมา
มาพี่น้อง ก็มีเค็บหมูเนาะผักกับบัวค่อยมีมื้อนี้ผักลวกใส่กระปุ้น
อืม ผักก็มีแต่ผักบงน้อยนึงแถมมากับตำหุ่ง
อืม
แม่ขออนุญาต
อืม
ใช้มือนะจ๊ะ แม่ใช้มือเด้อ ผักกระจองลวก ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกนะจ๊ะ อืม
มันเข้าคือเอาพี่น้อง เมนูเส้นมื้อนี้
ขาดไม่ได้ก็คือตำหุ่งเนาะ
อืม ขึ้นฮอดพี่น้องพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้
นะ
ยากเวก
นะแม่บอก
อืม
ก็แต่เอาตั๊กแตนมาเลี้ยงนี่ยะแหง
อืม มีก็
บ่มีเวลา
ยังมากินข้าวกับพี่กับน้องเนาะมาพี่น้องมา
อืมเผ็ดอยู่นะเนี่ย
อืม เป็นยังไงบรรยากาศเนาะ
เป็นแดดฮ้อนเป็น
อืมกลางคืนเป็นเย็น อืม
แดดฮ้อน แต่ทั้งเธอกับมืดฝน
เม็ดมะฮุ่ง มะฮุ่งตำหุ่งก็ซื้อมาพี่น้อง ตำหุ่งก็ข้าวปุ้นเนาะ ร้านประจำ
อืม ถ้าไปกินอยู่ร้านแห่งแซ่บ
อันนี้ก็บีบสดๆได้เนี่ย
ข้าวปุ้นอันนี้
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ คักคักคัก เผ็ดเด้อเนาะ
เฮ้ย ผักสดหน่อยมื้อนี้
มา
โหลนึงได้เนี่ย ข้าวปุ้นโหลนึง
จัดไป
อืม ถ้าเมนูแบบนี้แม่มักเนาะ
เด็กเส้นบ่ มันเข้ากันเนาะ
อืม ตำมะฮุงเสื้ออัน เสื้อเม็ดปลาแดก มาเด้อทุกคนมากินน้ำกัน เหิงๆจังได้ถ่ายคลิป มีแต่อ่ำกินข้าวกินเพื่อกินมัน <laughs> ไม่ได้กินข้าวพร้อมกัน เผ็ด อืม
มาพี่น้อง เผ็ดยังแซ่บอยู่
แดดก็ส่องหน้าพี่น้องเอ้ย
อืม ได้ลงพอดีทรง มาพี่น้อง
เสียดายบ่มีผักเน่าเนาะ
อืม
ถ้ามีผักเน่าสตอเลยนะ สุดยอดของความอร่อย อืม ห้างกึ่งห้างซองอับแดดเลยแบบ
อืม มาพี่น้อง แซ่บๆนำกัน
อืม อืม น้ำพริกก็มักเลย ลูกสาวก็มัก
แซ่บๆพี่น้อง หน่อยพุ่นน้องพี่น้อง โลหนึ่ง
จะคำกันเลย ฝรั่งแซ่บ อืม อืม ย่างแล้วเล่มให้มันหมดเลยเนี่ย ไม่แม้ว่ากินไม่หมดแล้ว
อืม
ยังนั่งเล่มให้มันหมดกำลังแซ่บ เอาล่ะจ้ะทุกคน
เอา
คลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พบพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ยังคือฮอตและก็ยังจะเอ็ดคลิปคือเก่าเด้อจ้าทุกคน แต่ทางเธอกับยะเวะเนาะจ้ะเนาะหึงๆจังได้มาพบมาพอกันกับ เบิ่งคลิปเพื่อเด้อจ้าทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า